ใครที่อยากจะมาเป็นลูกบ้านในซอยรัชดา 32 นะคะ ถ้าเกิดโครงการไอเบอรี่มันไม่ร้อนแรงพอ
ไปที่ไหนต่อ
ตอนนี้กำลังมาใหม่จะเปิดในเดือนกุมภาต้นเดือนกุมภาเลย พี่ๆแฟนคลับแต่ละคนที่มาแล้วอยากถ่ายรูปกับน้องๆนะคะ
สักครู่เดียว
น้องๆลงไปวิ่งกับทุกคน
5 กิโล
เพราะฉะนั้นแล้วทำตาตัวเองเบาๆแต่ทุกท่านดูหางม้ากัน
5 กิโลอ้อมซ้ายขวาและ standby ด้านหลังเลยนะคะ พร้อมนะครับ พร้อมนะคะ นับครับกัน
Five
4 3 2 1
อันนี้เฉพาะนักวิ่ง 10 กิโลนะคะ พี่ๆ 5 กิโลรอสักครู่เป็นกำลังใจให้เขา เพราะว่าเขาจะต้องใส่
สู้ๆค่ะ
อย่างเต็มที่เลยนะคะ 10 กิโลของเรานะคะ ถือว่าวันนี้เยอะมากๆเลยเยอะกว่าปีที่แล้วอีกประมาณ
โอ้โห
2 เท่าได้นะคะ 10 กิโล
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
เยอะมากยังไม่สุดของ 10 กิโลเลย โอ้โห โอ้โห แถว10 กิโลคือเยอะมาก ถ้าเกิดเราแจกเขาว่ามันถือว่าเป็นการวิ่งให้เราด้วยไหม
ใช่
ได้ไหมคะสังฆทาน
<laughs>
แต่
เพื่อไป
10 กิโลค่ะอุ้ย
สู้ๆนะคะ10 กิโล10 กิโล
ใจให้กับนักวิ่งทุกคนค่ะ ใช่นะคะ 5 กิโลสามารถ standby ได้
ตอนนี้สำหรับบิด
5 กิโล standby ได้เลยนะคะ
standby ได้เลยค่ะ น้องๆหนุ่มจากมิสเตอร์อินเตอร์สดใสมากเลยพี่พรฟ้า
ถูกต้องค่ะและที่สำคัญนะคะ นี่เลยเขาน่าจะเข้าค่ะ
ค่ะ รีบเลยครับรีบเลยครับ
1 2 3 ช็อตของเรานะคะ ยิ้มหวานๆเลยค่ะเดี๋ยวเราจะปล่อยนักกีฬา 5 กิโลเมตรแล้วนะคะจะต้องอยู่ไหมคะ
โอเคขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ เตรียมตัวเลย
นะคะ แล้วพร้อมแล้ว
5 4 3 2 1คึกคักมากค่ะปีนี้นะคะ
หนูเข้าแก๊งทีวีได้อยู่นะ
โอลาอาบาลา
5 กิโล
ชาว 5 กิโล
ไม่น้อยนะ 10 กิโลเลยนะคะเพราะหางแถวยาว
ท้ายขบวนยาวถึงอารีแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
คึกคักมากกว่าปีที่ผ่านมานะ
สุด
ค่ะคนเยอะขึ้นทุก
ๆโอ้โห 5 กิโลใช่ค่ะ
พี่ๆผู้บริหารคะปีหน้าเราต้องวิ่งรอบกรุงเทพแล้วถ้าคนเยอะขนาดนี้
ปีหน้าอยู่ที่อารีค่ะ
ไปแถวอยู่อารี
อารี
เกินเรื่องไปมากๆปีหน้าขอเลือกช่วงที่แบบว่า
ตอนนี้ อยากรู้จักนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
ถือว่าทุกคนมาร่วมบุญร่วมกันนะคะ เพราะว่ารายได้จากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ
ใช่
จะบริจาคให้กับสถาบันมะเร็งแห่งชาตินั่นเองค่ะ ในการสร้างโรงพยาบาลแห่งใหม่ค่ะ
ใช่ค่ะเราเป็นการวิ่งเพื่อให้อย่างแท้ทรูเลยนะคะวันนี้
ถือว่าได้กำลังออกกำลังด้วยแล้วก็ได้ร่วมกันทำบุญด้วย
ใช่แล้วละค่ะ
และพี่ๆที่วิ่งออกไปนะคะ ถ้าเกิดกลับมาแล้วหิวค่ะ
สู้ๆค่ะ
หลังจากที่เข้าเส้นชัยมาแล้วนะคะพี่ๆจะได้รับ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ
ใช่ค่ะ
คูปองอาหารนะคะ แล้วก็ขนมหวานด้วยนะคะ
5 กิโล ใช่วิ่งเลยวิ่งเลย
พี่ๆทุกคนคะหนูรู้ว่าพี่ๆยืนรอนานเป็นกำลังเริ่มขยับตัวในการวิ่งหน่อยค่ะ
ใช่ มา สู้ๆค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าอึดใจเดียวก็ถึงเส้นชัยแล้วนะคะ
ต้องค่ะ
ตอนนี้10 กิโลเขาถึงตรงนี้ยังหางแถวยัง
โอ้โห
คึกคักมาก
แถวยาวมาก
ปีนี้เยอะมากๆ
ค่ะ อันนี้น้องๆเขาจะวิ่งได้ไหมคะเนี่ยออกมาวิ่งได้ไหมลูก
พี่ต้าสักพักน้องจะลุกขึ้นมาวิ่งค่ะ
ได้เลยค่ะ ซึ่งน้องก็จะวิ่งก่อนถึงเส้นชัยเท่านั้น
คือ ตอนนี้กันเลย
ใช่วอร์ม
ทีมแฟนซีเราของเราค่ะ
ทีมแฟนซี ทีมแฟนซีสุดๆ
เราสามารถเริ่มจ็อกกิ้งตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะพี่ๆ เป็นกำลังใจเราวิ่งขาได้เลยนะคะน้องวิ่งขา
นี่ ไปเขาวิ่งค่ะ
น้องๆก็มาวิ่งกันตั้งแต่เช้าเหมือนกัน
ถูกต้อง
นะฮะ
มากันครบถ้วนนะ
พี่ยอดหนูว่าตอนนี้แถว
ค่ะ
ปลายแถวอยู่อารีของจริง
อารีเลย
เพราะว่ายังไม่หมด
รบกวนสำนักงานตำรวจจราจร
รบกวนค่ะคุณพี่สองคนนี้ปีที่แล้วใช่ไหมหนูมีความจำได้กับใครกับคลากับชุดของ
อารีมาด้วยนะคะ จะมาสู้ๆค่ะ
สู้ๆนะคะสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้
ปีที่แล้วคุณวิ่งเข้ามานะ
มาค่ะ
กับนักวิ่ง 5 กิโลของเราด้วยนะคะ
นี่
โอ้ตาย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 นะ
อย่าเหยียบกระโปรงกันและกันค่ะห้ามกันกันค่ะ
เจ๊ฝ่ายมาด้วย
เตรียมด้วย
คิวด้วย มีนักวิ่ง 5 กิโลท่านใดที่
เลิศ
ยังไม่ได้ออกจากเส้นชัยหรือเปล่าคะ
ค่ะ มีอีกท่านหนึ่งค่ะ
และ วิ่งได้เลยนะคะวิ่งได้เลยนะคะ
น้อง แอนโทเนียค่ะน้องแอนโทเนีย สำหรับประชาสัมพันธ์ตอนนี้ค่ะให้ทุกท่านได้นะคะเดี๋ยวเข้าเส้นชัยเนาะจะมีการมอบเหรียญและจะมีคูปองค่ะในคูปองก็จะมีอาหารและก็เครื่องดื่มที่สามารถเอาไปแลกได้ที่ซุ้มด้านหลังเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งวันนี้มีอะไรบ้างคะสำหรับอาหารที่เตรียมรอไว้สำหรับคนที่เข้าเส้นชัย
ได้แทนเดีย
เดี๋ยววันอำลาตำแหน่งต้องมีประโยคนี้แน่นอน
ได้แทนแล้ว ค่ะ
เพราะมันเป็นประโยคไวรัลนะคะ
แน่นอน ใช่ค่ะ
น้องแอนทำท่าวิ่งเข้าเส้นชัยหน่อย
เฮ้
เอานี่คือท่าเลยเหรอ
ถ้าวิ่งแล้ว
พูดว่าอันนี้คือท่าของโปสเตอร์โปรโมทเลยนะ
ท่าโปสเตอร์ท่าโปสเตอร์
เออ
ดูสด
ยุคขึ้นมาก
อยู่ไหมคะเราให้เพื่อนๆ Miss Universe Thailand เข้าได้เลยนะคะตอนนี้นะ
ได้ไหมฮะ ข้างล่าง
เชิญเลยครับเชิญน้องๆเลยครับ
คะขอเชิญเจนนี่นะคะมินนะคะ นิชาแล้วก็มินเชิญค่ะ
ทั้งทีมนะฮะมี ชัตลีนมินนะครับ
แคทเธอรีน มีน เจนนี่และนิชาโอ้ยมา
เจนนี่
ใช
ครบท่
คีรบจริงๆและทุกคนเป็นลูกบ้านของ
ม นี่
Asset Wise
Access ไว้นะคะในแต่ละโครงการเลยนะคะ
ใช่แล้วอ่ะ
อย่างคุณมานิต้าอยู่โครงการไหนคะ
คุณมานิต้าอยู่ไอเบอรี่รัชดาลาดพร้าวเมื่อเช้าเกือบขึ้นไปเคาะห้องแอนนาเสือละ เกือบละอยู่ด้วยกันเกือบขึ้นไปเคาะแล้วแต่ว่าน้องมีงาน
หรอ นี่ดิฉันเคยไปที่ของเขามา
รามคำแหง
รามคำแหง
โบดิราม
location ดีมาก คืออยู่ตรงข้ามมหาวิทยาลัยรามคำแหงเลย
แล้วคุณพรฟ้าล่ะคะมาจากไหนเอ่ย
ตรงข้ามเลยค่ะ
แน่นอนนะคะ
จากไหนฮะ
จุด location ที่ดีปังและเฮงที่สุดค่ะแอดมอสรัชดาห้วยขวางค่ะ
นี่เธอห้องเขาเขาอยู่แล้วรวยเด้อ
จริงเหรอคะ
อยู่แล้วรวยอยู่แล้วรับทรัพย์เพราะว่างั้นแจ้งผู้บริหาร
ใช่
เดินทางสะดวก
มานิต้าขอเปลี่ยนเข้าห้องพี่พรฟ้าค่ะตอนนี้เลย
ตำนานเจ้าที่รัก
เจ้า
เจ้าที่รัก
ใช
ที่รัก
อยู่มาตั้งแต่
่
ว้าวมาก
2020 นะฮะ
ใช่ค่ะ
และจะขออยู่ต่อไปค่ะวิ่งค่ะ
อ่า
หนึ่งสามค่ะ
2
อีกสักรอบไหมคะอีกสักรอบไหมคะ
อีกสักรอบไหมจริงนะ
เข้าเส้นชัยเวอร์
ขอเข้าเส้นชัยอีกหนึ่งรอบขออีกหนึ่งรอบ
เหนื่อยเหนื่อยเวอร์
อะระหว่างยืนรอทำหน้าเหนื่อยก่อนทำหน้าเหนื่อยทำหน้าเหนื่อย
เหนื่อย เหงื่อเหงื่อเหงื่อค่ะ
เหนื่อย มากเหนื่อยมาก
แบบ5 กิโลนะคะ
โอ้
โอเคอ่ะพวกเราขออนุญาตเคลียร์พื้นที่นิดนึงให้ช่างภาพและสื่อมวลชน
มิ
โอ๊ยเหนื่อย
สอินเตอร์คอนของเราเหนื่อยสมจริงมากนะคะ
มากเหนื่อยมาก
เหนื่อยเหนื่อยจริง
นิชาก็เหนื่อยมากตอนนี้ปวดเอวปวดขาไปหมดพร้อมนะคะอีกหนึ่งรอบนะคะ
หน่อยครับผม
นับให้หน่อย5 4 3 2 1เข้าเส้นชัยมาแล้วค่ะ
เก่งมากโอ้โห
สมจริง สมจริง10โล
คุณแล้วเขาไม่ได้วิ่ง5 กิโลเมื่อกี้เขาวิ่งมา10 กิโลเลยนะ
เขามีมา12ท่างั้นเอาให้หมดไหมคะ
แต่ยังวิ่งสวยนะ
อยู่ไหมคะอีกรอบนึงเหรอคะ
อีกรอบหนึ่ง
พี่ต้องขออีกรอบนึงนะคะ
โอเคเราเคลียร์
ไปอีกรอบหนึ่ง
สาวๆอีกหนึ่งรอบนะคะ
สถานที่นะครับ
ค่ะ
พร้อมไหมคะช่างภาพ
3
2 1
2 1 วิ่งค่ะ
ออกแนวอยู่คอนเซ็ปต์อยู่นะคะ
ออกแนวอยู่ซึ่งเมื่อกี้ไม่ได้ภาพ
มีการถอดนะคะเอว
ไม่ได้ภาพ
เพราะว่าอยู่กันอยู่เรียบร้อยนะคะเรียบร้อยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ไม่เป็นไร โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ค่ะ
อุ้ย
คือ
คือ
ยินดีด้วยค่ะ
20 รับเหรียญจากแอนโทเนีย
รับเหรียญจากแอนโทเนีย
กับสถิติ
ผู้ชนะเปลี่ยน
สถิติเท่าไหร่
22.4
28 หรือ 22 ก็ดูไหน
28.20
28.20 อันนี้5 กิโล
5 โลเหรออันนี้5โลเหรอ
ใจ
เป็น
พี่5 โลมาเร็วมากนะ
5โลมาเร็วมากยินดีด้วยนะคะ
ฮัลโหล
นี่
เหรียญ10
เตรียมตัวรับสิ
เร็วมากเลยพี่สุดยอด
เป็น 5 กิโลนะคะ เป็น 5 กิโล
5 กิโลยินดีด้วยค่ะ
คุณ คือเมสเซอร์นะคะ
สายฟ้า พี่ปี
ชื่นใจมากเลยอ่ะ
ความหวังหมู่บ้าน สายฟ้า
สายฟ้าได้เป็นความฝังความหวังของหมู่บ้านนะคะ
คือ MI นะคะเข้าคนที่2 ของ5กิโล
ใช่ พี่จะชื่นชมสายฟ้าที่ตัวของพี่เอง
ตอนนี้นะคะพี่ต้ายิ้มแฉ่งเวอร์ตอนนี้แบบลูก่ฉันทำดีมาก
ได้ไหม ใช เธอที่สองอ่ะ
ที่สองอ่ะ
ประชาสัมพันธ์นะคะถึงนักวิ่งถ้าคุณเห็นสีเงินเงินแสดงว่าคุณใกล้ถึงเส้นชัยแล้วค่ะ
อย่าเพิ่ง
ค่ะเรามี
เก่งมากเก่งมาก
อ๋อมาแล้วมาแล้วพี่ติมาแล้วมาแล้วมา
มาแล้วค่ะ
แล้วมาแล้ว
แล้ว
ใครมาอีกนะ
5 หรือ 10
มาแล้ว
ห้าต้องเข้าฝั่งนี้ครับ
5 หรือ 10นะคะ
พี่ๆแฟนชีรันกรุณาอย่าวิ่งตัดสนามนะคะ
ที่จริงห้าต้องเข้าฝั่งนี้ 10เข้าฝั่งนู้น
5 กิโล
5 กิโลค่ะ
5 กิโล
โอ้
ใคร
เข้ามาอีกคนแล้วนะคะ
เย้
ยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ
โอ้
ของเราค่ะน้อง
แซ่บ
มาแล้วค่ะ
มงกุฎของเขาอยู่ไหน
มงกุฎไม่รู้อยู่ไหนแต่เดินเข้ามาแบบสามซ่า
หมุน ใช้แล
ฟอสซิลหรือเปล่า
ดีครับ5 กิโลท่านต่อไปด้วยนะคะ
ผู้หญิงคนแรกของ 5 กิโลเข้ามาแล้วนะคะ
5 กิโลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ยินดีด้วยค่ะ ใช่ค่ะ
และผู้หญิงคนแรกไปแล้วนะคะ ลำดับแรกเป็นผู้ชาย
เจนนี่หันไปหน่อยดู คนละฝั่งก็ได้นะคะ
สุดยอดมากสถิตินี้ยังไม่ถึง30 นาทีเลยนะคะ
ดิฉันอยากจะบอกว่าคุณชุดแดงเมื่อสักครู่อะค่ะปีแล้วเธอวิ่งเกินไป2 กิโลค่ะ
อ๋อใช่
เดี๋ยว
ตอนแรกวิ่ง5แต่ว่าไปเส้นทาง10
แถมไป
เก่งมากครับเก่งมาก
แถม
เอ้ากี่กิโลคะกี่กิโลคะ
กิโลคะ
5 กิโล
เขาชูสัญลักษณ์มาให้นะคะ
ผู้หญิงคนที่สองค่ะ
คนที่สองค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ
3ก็ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอยู่ดี
เก่งมากนะ
มากค่ะเพราะอึดมากนะคะในการที่จะแบบ
อีกท่านค่ะ เอ้ยใคร
วิ่งไวมาก
มาแล้ว
ใครที่จะลง MI ก็ต้องวิ่ง
เครียดแล้วค่ะ
พี่ตีรู้ไหมทำไมเร็วเพราะว่าทุกวันที่บางโพคิมไม่ขึ้นลิฟต์คิมขึ้นบันได
ยังไง ชั้น30 กว่า ยินดีด้วยค่ะ
5 กิโลมาอย่างต่อเนื่องนะคะถือว่าทำเวลาไวมาก
5 กิโลมาอย่างต่อเนื่อง
ทำไมฉันนลินถึงมอบรางวัลนี้
ฉัตรนรินทร์มอบรางวัลนี้ได้ยังไ
มันต้องเป็นหน้าที่ของเรา
ใช่
นาเลนกันยามลูกนาเลน
ถ่ายรูปน้อยๆหน่อยก็ได้ค่ะสองคนนั้นน่ะ
ใช่ เออ
นาเลนที่
เราอยากเรา
ก็ไม่เรียวแล้วนะ
ใช่ เออ น่าจะร้อนอยู่พรุ่งนี้
เดี๋ยววันหลังไม่ต้องมอบเดี๋ยวชวนกลับไปกินข้าวต้มที่ห้อง
เออ
แรงจังเลยอ่ะผู้หญิงสมัยนี้กลัวจัง
เออ
เราไปกินด้วยกันไหมไป
เออ
มานิต้าแล้วเจ้าที่ที่บ้านว่าไง
ค่ะ
ยังไง
เจ้าที่ที่บ้านของทาง AssetWise บอกว่าทาง AssetWise รับลูกบ้านได้เพราะว่าโครงการของเรานะคะที่
มาอีกท่านแล้วนะคะมายินดีด้วย
สรุปท่านกับทีม MI 2023 วิ่งแล้ว
ค่ะ
คนบอกMI 2022 เราไม่วิ่งเลยนะคะ
Congratulations ครับ
ยินดีด้วยค่ะ
On the way
On the way นะคะ
5 กิโลมาอย่าง
และ 5กิโลกำลังเข้าอย่างต่อเนื่องเลยนะ
ต่อเนื่อง
ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ สถิติมากขอบคุณค่ะผู้เชาวน้ำมาให้
อันนี้เข้าเลยค่ะ
เลิศนี่คือเคล็ดลับการวิ่งจากนางงามนะคะ
ใช่ วิ่งยังไงให้ยังสวยอยู่นะฮะ
ใช่ตัวทุกท่านเลยนะคะกับ Beauty Run 2025 ค่ะ นี่เราจะมีระยะวิ่งทั้งหมด 500 กิโล
500 กิโลนะฮะ
และ 200 กิโลนะคะพี่พรฟ้าก็รบกวนมาวิ่งนะคะปีหน้าเนาะ
จากกรุงเทพไปเชียงใหม่นะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพรฟ้า
108
เราไม่มีจุดให้นะมีแต่จุดแวะกินข้าวซอยขนมจีนอะไรอย่างงี้นะคะ
และน้องไนท์นะเข้ามาแล้ว
น้องนาย เยี่ยมไป
Congratulations ด้วยค่ะ
ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ
รู้เลยว่าเหนื่อย5 กิโลก็เหนื่อย
ใช
เอาเป็นไง่บ้างเป็นไงบ้างน้องเกดใช่ไหม
บรรยากาศวิ่งเช้านี้เป็นยังไงบ้างคะลูก
เหลือ 50 คน ครบ 50 คนยัง
The first time you join.
The sports I play, they need a lot of stamina, but I don't really run. I just like play the sport, so like really my first time running. And how about running? It's really tiring.
And if have the next time, you will join the running campaign again, that's right?
Yes.
ตกหลุมรักไปแล้ว
ใช่ค่ะมาถ่ายรูปกันค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้าเส้นชัยมาด้วยนะคะทั้ง 5 กิโลและ 10 กิโล You are the best job.
50 นาทีแรก
ให้กับผู้ที่เข้าเส้นชัยนะครับ 50 อันดับแรกครับผมขอเรียนเชิญ
ใช่แล้วขอเรียนเชิญนะคะ
ครับ ขอเชิญดรวิจารณ์ชิมาฉายานะครับผมและคุณวีรพันธ์วิพันธ์พงศ์บนเวทีด้วยนะครับ
ได้ค่ะพี่ตีเราจะอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาดีคะ
เราอยู่ทางด้านนี้กันดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ เรียงตามลำดับได้เลยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
ทั้งสองท่านนะคะ
ฝั่ง ผู้ชนะ 50 คนแรกของ 5 กิโลเมตร พร้อมไหมฮะ พร้อมนะครับ เราขอเรียนเชิญเลยครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นมาถ่ายรูปด้วยนะฮะพร้อมๆนะครับลำดับแรกเลยดีกว่ามา
แรงไม่เหนื่อย
โอ้ไม่เหนื่อยเลย 10 กิโลจิ๊บจิ๊บ ขอเสียงปรบมือให้กับ 50 คน 50 ท่านแรกที่เข้ามาในประเภท 10 กิโลเมตรปีหน้าเราเจอกันใหม่นะ
ถูกต้องค่ะ
วิ่งลูกกับวิ่ง
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มาเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ที่หมดเลยมีบางคน
โอเค 1 2 3